ว้าว
กำลังจะสวัสดี
และทุกคนข้างล่างก็กำลังจะสวัสดีฉันเชื่ออย่างนั้นสวัสดีค่ะ แต่วันนี้สมการรอคอยเอางี้ดีกว่าคือล่าสุดมันมีการปล่อยโปสเตอร์ออกมาสำหรับโปรเจกต์ใหม่ของดูมันดิหรือว่ามันดีเวิร์ก
ใช่ใช่
นั่นก็คือ
เขมจิราต้องรอด
เขมจิราต้องรอด แต่แกความพีคเลยปะก่อนหน้านี้มันเคยมีเรื่องนี้กำลังจะทำแล้ว
ใช่ใช่แล้วก็มีแบบปล่อย pilot ออกมาแล้วกับอีกค่ายหนึ่ง
ใช่ ใช่แล้วจู่ๆเนี่ยก็มาโผล่ที่โปสเตอร์แบบ ไม่มีอีโนอีเน่ของดูมันดิเลย
ของดูมันดีเออ
ใช่
แล้วก็กำหนดการว่าวันที่หกนี้จะปล่อย pilot ซึ่ง
ซึ่ง
คนที่มาเล่นก็คือเก่งกับน้ำปิง
น้ำปิง
ต้องบอกเลยว่า
ครูเก่งครูเก่ง
เป็นเขมจิราต้องรอดได้แบบ
รอด
สมบูรณ์แบบมาก
รอดแน่นอน
รอด
รอดแน่นอน
แล้ววันนี้ pilot ก็มาแล้ว
เพราะฉะนั้น
ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะเพราะ pilot ของเขาสิบเอ็ดนาที
เริ่มค่ะ
โอ้โห
โหหนังสั้น
ไป
มันเป็นเพราะว่าตระกูลของเรามีคำสาปร้าย
วันนี้ไม่มีอะไรเลย
ลูกชายทุกคนจะต้องถึงแก่ฆาต
กูรอดูความ
เอ้าไม่ใช่ตุ๊กตานี่นะ
ก่อนอายุยี่สิบเอ็ด สร้อยเส้นนี้มีไว้เพื่อปกป้องลูกจากคำสาปนั้น
โอ้ปากน้ำปิง
ไอ้น้ำปิงสวยมากลูก
ส่วนชื่อที่แม่ตั้งให้นี้
โอ้ย
โต๊ะริมมาก
มันแปลว่าปลอดภัยตลอดกาล แม่หวังว่าลูกจะหลุดพ้นจากคำสาปนี้และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะ
เออ สวยสวยแบบ
สวย
เข้ากับชื่อเข็มจิรา
อุ้ย
อุ้ย
วิ
คุณรู้
อืม
อะไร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 
กลัวผีอ่ะ
เฮ้ย
ใจเย็นเด้อ
โอเค ตั้งชื่อต้น
เฮ้ย
เชี่ยไอ้เข็ม
โอ้เฟิร์สวันขอบคุณนะลูก โอ้ย
อุ้ยสร้อยหาย
ไม่ใช่ เชี่ยทำดีมากมันจะตกใจมาก
คำสาปร้ายประจำตระกูล
เนาะ
ถึงกับทำตะกรุดที่แม่มึงให้ไว้เสื่อมเลยวะไม่เคยเจอใครมีไอร้ายตามติดเยอะขนาดนี้เลยกูไม่รู้จะช่วยมึงยังไงเนี่ย ไม่เป็นไรหรอกเว้ยเจดเดี๋ยวทนอีกแค่ครึ่งปีอะ เราก็จะพ้นจากคำสาปนี้แล้ว ปกติมันมันหลอกมึงขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เรื่องมันไม่จบแค่นี้หรอก เราต้องหาคนมาช่วยวะ
เฮ้ยเฮ้ย
แต่ร่างนี่บ่แม่นของมึง เจดแน่ใจนะ
เฮ้ย
อุ้ย
ว่าไม่ได้หลอกเรามา
เฮ้ยสำเนียงดีอยู่นะ
อุ้ยลดมากเลยอ่ะ
อุ้ยเจ๊ต้อง
ว้ายหล่อมาก
มึงอย่าพูดแบบนั้นสิวะวิชาของพ่อครูอ่ะเขาเรียกว่าคุณไสยครับ
อุ้ยพ่อหมอ
ขอดูรอยสักก่อนได้ไหมว่าผ่านหรือเปล่า
คนเนี้ยของจริงตระกูลแกเป็นหมอธรรมที่ปกป้องหมู่บ้านเนี่ยมาหลายชั่วโคตรแล้วถ้าเขาต้องปกป้องหมู่บ้าน
อุ้ยแต่ป่าผ่านนะ
โอ้
นี่คือป่าชนบทที่ถูกต้อง
ใช่
นี่แหละนี่แหละ
โล location ผ่าน
เหมือนอุดรบ้านกูเลยอีดอกกูแก้วปะเนี่ย
ถูกต้อง
โอ้โห คนอีสานหน้านี้
นี่แหละนี่แหละหน้าคมๆแบบนี้แหละ
รอดูรอยสักก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนี่แหละ
หมอผีต้องหล่อขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
อุ้ย
ถูกต้อง
กูขนาดเนี้ย
อุ้ย
หน้ากูสึกหมดแล้ว
ว้าย
เรื่องของเจ้ากรรมนายเวรผู้อื่นมันบ่เป็นเรื่องที่กูสิเขาไปเสือกแต่นี่ชีวิตของมึงคอยเรื่อง
มันถูกภาษาภาษาอีสานถูก
ชะตามึงกำลังจะขาด
อุ้ย
เหลือเวลาอีกไม่มากแล้วมึงอยากทำอะไรก็รีบทำซะไอ้เข็ม
เห็นไหมเขาช่วยไม่ได้
ไอ้เข็มถ้าเขาไม่อยากช่วยก็เรื่องเขาเถอะปัญหาของเราเราหาเองได้อยู่แล้วปกติไม่ได้หัวร้อนแบบนี้สักหน่อยทำอย่างกับงอนพ่อครูไปได้พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่พ่อครูอ่ะใจแข็งได้ไม่นานหรอก
พ่อครูหนูมาสักโอ๊ย
ไม่ช่วยเขาจริง
อุ้ยเลิศ
กุมารเหรอรักยมปะ
จะน่ารักถูกชะตาพ่อครูด้วยไม่ใช่เหรอจ๊ะ
อุ้ยเลิศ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 ทำดีมาก
เดี๋ยวมืดแล้วมันอันตราย
นี่ละนี่ละนี่ละ
โอ้ยไปอยู่ด้วยกันนะเข็มมีเสียงขำด้วยอ่ะแม่
เข็ม
อีสานต่อนะ
เอากลับไปอีกกลับไปให้ได้ยินเสียงเลยเมื่อกี้เราพูดแทรก
ไม่เสียงหัวเราะอ่ะบอกมาร์กเลย
โอ้ยจะบ้า
เมื่อเวลาของเขมจิราเริ่มน้อยลงไปทุกที
ไอ้เข็มเข็ม
คุณเจตครับที่คุณพาพวกเรามาที่ค่ายอาสาเนี่ยผมรู้นะครับว่าคุณเจตกับคุณเขมอ่ะมีอะไรปิดบังผมอยู่
ใช่เวลาไหมเนี่ย
เออบักซ่านวี
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
ว้าย
หายไปเลย
เข็มเดี๋ยวไปตามพวกกู
ให้ขำโอ้ยหยุดขำคนเฮ้ยกรีนเหรอ
พี่กีน
โอ้โห
เร็วมาก
ตัวตีตัวมัม
ตัวนั้นตัวมัมเรื่องผีเลยอ่ะ
อุ้ยมาแล้ว
พี่ต้องขำมากเลย
เฮ้ย
ไอ้เข็มคุณเข็ม
โอ้ my god
ผีบังตาไง
ฉันน่ากลัวมากเลยอ่ะ
เข็มกูเอง
น้องอย่าแช่วับ
เออ โอ้โห
โอเค เป็นนุ่นเลย
เฮ้ยโลดมาก เนี่ยดูมันดีทำเอฟเฟกต์ถึงเอาดี
ถึงมาก
รอดแล้วเขมจิรารอดแหละ
รอด
ๆรอดเลยล่ะ อุ๊ย
อุ้ย ใครอยากรอดมันก็เป็นเพราะกูเป็นแฟน
ขอร้องเถอะครับ ช่วยผมหน่อยได้ไหม
ได้ลูก
เราไม่ได้เป็นหมอ
ไม่เราเป็นแม่หมอ
เงาจริงเหรอวะไอ้เข็ม อืม ตัดสินใจแล้ว เราจะอยู่ที่นี่ต่อ
โอ้
จบนะ
เป็นคนพูดเองนี่ว่า
โอ้ my god
รอยสัก
ถูกต้องถูกโอ้
เราอยากอยู่กับพ่อครูไปก่อนนะ
อืม
ตกหลุมรักพ่อครูปะเนี่ย
เฟิร์สวันน่ารักลูก
เราก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ แต่พอเห็นหน้าเขาแล้วมันรู้สึกแปลกๆเหมือนไม่ค่อยเป็นตัวเองเลยอะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
โอ้โหรอยสัก
รอยสัก โอ้ my god
ให้มันได้อย่างนี้สิวะ
พีค
แซวเลยนะเจ
ถ้าไป
ไตเติ้ลหล่อมากเลยอะ
เดี๋ยวแซวคุณเขมเลยนะครับ เดี๋ยวพ่อครูจะได้ยินเข้า
เรียบร้อย
คุณเขมเขินมาแล้วเนี่ย คุณเขมกลับมาก่อน ความรักมันห้ามกันไม่ได้
เรียกเถอะขอร้อง
เข้าใจครับ
ใส่แว่นเร็ว
หันนิดนึง
จริงๆผมก็พอจะดูออกอยู่ ไม่ได้ตาบอดเหมือนใครบางคน
ตาที่ตา
แต่หนูต้องใส่แว่นก่อนลูก
อันนี้สายตาสั้นหรือตาบอดคะโทษ
จะเก็บไว้เป็นความลับอย่างแน่นอน
เหี้ย อุ้ย อุ้ย
ไตเติ้ลไปเก็บดิ
โอ้ย
พ่อครู พ่อครูฟังผมก่อนครับ คือจริงๆผมไม่ได้หวังอะไรอย่างนั้นเลยนะครับพ่อครู
หยุด อะไรที่มึงคิดอยู่ตอนนี้
หุย
ตัดใจซะ
หุยมึงมัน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 
นี่แหละนี่แหละ
คำว่ามึงกูมันกล้าวเกินอ่ะ
ขนาดนั้นอ่ะ เราสองคนเคยรู้จักกันมาก่อนเหรอครับ
หา
keyword อะไรนี่
ถ้ามึงจะอยู่ที่นี่ก็อยู่ไป แต่มึงอย่ามาบังคับฝืนใจกู
โอ้ย
เข้าใจแล้วครับ งั้นหลังจากนี้ พ่อครูก็อย่ามาใช้มึงกูกับผม
เออ
เพราะเราไม่ได้สนิทกันขนาดนั้น
มึงเขาทำถึงมากเลยอ่ะ
ถ้าพวกมึงอยากช่วย ถ้าพวกแกอยากช่วยมันจริงๆ สิ่งที่ฉันพอจะทำได้ก็คือสอนวิชาอาคมให้กับพวกแกถ้าอยากจะเรียนรู้จริงๆ ก็ต้องฝากตัวเป็นศิษย์ ไม่ต้อง
ทำไมอะครับ
การจะถวายตัวเป็นศิษย์ใครนั้นต้องกล่าวคำสาบานยกผู้นั้นให้เป็นอาจารย์ ไม่ล่วงเกิน หรือมีเจตนาไม่บริสุทธิ์
อุ้ย
ก็เลยไม่ให้เขายก
แม่เขายกไงใบสียกไม่ได้
เข้าใจแล้วครับ
กระจกไงกระจกกับหนังผีอ่ะ
ไม่ชอบ
ว้าย
อุ้ยอุ้ย
โอ้อย่างหนัก
เฮ้ย
มีเข้ากระจกเลยเหรอ
มึงเขาเลือก
มึงเขาทำรถเกิน
มึงพี่กีนอ่ะมึง
ว้ายมึงน่ากลัวมาก
มึงอย่ามาเสือก
อุ้ย
เพราะไม่ว่ายังไงกูจะไม่ยอมวางมือจากมันเด็ดขาด
อุ้ย
อุ้ย
มึงเล่นดีมากสู้ๆมึงอย่าลืมว่าเรื่องแรกของเก่งจริง
เหนื่อยแล้วอ่ะผมไม่อยากอยู่ต่อไปอีกแล้วอ่ะ
ตอนนี้ยังคงบอกอะไรไม่ได้มากนอกจากขอให้เชื่อใจกัน ฉันจะ
อุ้ย
ทางให้เราได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้ง
อุ้ยอุ้ย
กลัวก็กลัวฟินก็ฟินกูงงไปหมดแล้ว
อุ้ย
ต่อเลยไหมครับ ผมทำกล้วยบวชชีไว้ให้
อุ้ย
ฉันอยากกินของหวานอย่างอื่นมากกว่า
ครู บอกให้เรียกว่า
เฮ้ย
พี่ เดี๋ยวใครมาเห็นเข้ามันจะไม่ดีนะครับ
โอ้เออ
พูดอะไรของคุณครับคุณเจตคิดไปเองหรือเปล่า กูนี่คิดไปเองเว้ย
อย่างไร
พ่อกูต้องมีใจให้เขต
อุ้ย
เป็นไปไม่ได้ครับ ผู้ทรงศีลอย่างพวกกูอ่ะเขาต้องละทางโลกหมดแล้วแน่ เล่นปะ
เฮ้ย
อุ้ย
ใช้อาคมในทางที่ชอบสุด
แป๊บเดียว ไม่เป็นไรหรอก
อุ้ย
เอ้า
ๆใช้อาคมในทางชอบไม่ชอบไม่ใช่ไม่ชอบ
ในทางที่กูชอบ
อุ้ยรสมากเลยอ่ะ รอดมากเลยอ่ะ
มึงหนึ่งเลยหนึ่งเลยนะ ป่าถูก รอยสักถูก
เออ
โครงหน้าเขมจิราที่สวยแบบสวยบนปกนิยาย
ถูกโครงหน้าพ่อหมอก็ถูกมึงพ่อหมอไม่ใช่พ่อหมออะไรพ่อครู
มึง
มึงเอางี้นะ อันเนี้ยจะเป็นอีก เอ็ม วี พี หนึ่งของดูมันดิแน่นอน
ขนลุกอ่ะ
เรื่องเนี้ยจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ เอ็ม วี พี ของดูมันดิแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ฉันบอกเลย
ทำถึงมาก
สิบสิบสิบ
เธอแล้วเราอ่ะเห็นน้องในในรายการตั้งแต่ดูมันดิ Friendship อ่ะ
อ่ะ
คือน้องไม่ได้แบบเนี้ยและนี่คือเรื่องแรกของน้องป้าของสองคนนี้ป้า
ใช่
แล้วทำไมมันดูเก่งขนาดนั้นว่ามันแบบทำถึงอ่ะ
มึงเอา เอาดีๆแล้วเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ดีหมดเลยอ่ะ
ใช่
ดูมันดีทำจึ้งเกิน
เป่าหน้าผากคือมันมันต้องขลังแต่กูเขิน
เอางี้อะคำเดียวพร้อมกันรอดไม่รอด รอด เขมจิรา รอด
ไม่ต้องมีคำว่าต้องด้วย เขมจิรารอดแน่อย่างเงี้ย
รอด
รอดแน่รอดเลย
โอ้ my god
บ้าน่ะ
อุ๊ยเธอแต่ฉากเรื่องฉากผีฉากอะไรอย่างเงี้ยคือน่ากลัวหมดเลย
เกิน ทำถึง แล้วคนที่มาเล่นเป็นผีใครพี่กีน
ตัวแม่
เข้าใจปะ
เธออยากดูแล้วว่ะอยากดูแล้ว
ดี
เอฟเฟกต์ผีอะดีมากเลยอะแบบตรงมือแบบ
เกิน เอออ่ะนั่นแหละค่ะ ใครอยากดูไปดูกันได้ ฝากด้วยละกันกับเขมจิราต้องรอด coming soon
Coming soon
มาเมื่อไหร่ไม่รู้ที่รู้คือเราดู
อ่า
ฝากด้วยละกันอ่ะแล้วก็ฝากติดตามพวกเราด้วย reaction นะคะ รวมตัว react ฝากติดตามช่อง Bonny Star Thailand ด้วย และดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกด
ไลค์
กด
แชร์
กด
Subscribe
และสำคัญที่สุดคือกด
กระดิ่ง
สำหรับวันนี้พวกเราสี่คนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ